โชว์หน้าเลยลูก โชว์หน้าเลย อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ทับที่ครบ 2 เดือนแล้วแม่นบ่ ทับครบ 2 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งด้านท้ายจักหน้อยหนึ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 ครับ ผมนายาคนเกษตรครับพี่น้อง อยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านจอมหมื่น ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับพี่น้อง อากาศฝนตกหนักเมื่อคืนนี่ครับ ช่วงใกล้สิแจ้งนะครับ ตี 2 ถึงตี 4 นี่ครับ ตกหนักนะครับ บรรยากาศก็ โอ้ย จื้นครับ เบิ่งทางเข้าแล้วพี่น้อง ลำบากครับ รถติด รถงัวก็เข้ายากแล้วครับ จั่งคันนี้ก็ไปบ่ได้แล้วครับ ติดล้อจมอยู่นะครับ ก็เดี๋ยวผมสิพาเข้าไปเบิ่งด้านในนะครับ พี่น้อง มาเบิ่งตลาดงัวควายครับ แต่ว่ามื้อนี้ก็สิยากลำบากแน่นะครับ คนอาจสิบ่หลาย แต่ว่าด้านในผมยังบ่ทันรู้แล้ว ผมบ่ทันเดินเข้าไป ตอนนี้ผมอยู่ที่ด้านหน้าครับ ด้านทางเข้าครับ คือรถมันเข้าบ่ได้นะครับ รถมันติดก็ขวางกันอยู่แบบนี้นะครับ บรรยากาศการซื้อขายสิเป็นจั่งใดครับ วันอาทิตย์ที่ 4 สิงหาคม 2567 ครับ ตลาดนัดโคกระบือ บ้านจอมหมื่น ตำบลบ้านเดื่อ อำเภอเกษตรสมบูรณ์ จังหวัดชัยภูมิครับ เปิดทุกวันอาทิตย์ครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับพี่น้อง ช่องนายาคนเกษตรนะครับ พี่น้อง ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกันนะครับ มื้อนี้บรรยากาศก็สิเฉอะแฉะนะครับ จื้นนะครับ ผู้ใดบ่มีบูทก็สิย่างลำบากจักหน่อยนะครับ ผมก็ได้เตรียมบูทมาพร้อมแล้วครับ เพราะรู้ว่าฝนมันตกหนักเมื่อคืนนี้นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งเลยครับนะครับ เดินเข้าไปด้านในครับ ว่าด้านนอกนี่คือมันบ่ได้จอดเอางัวลงคือเก่าแล้วครับ แต่ปกติบริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้เนี่ย รถงัวสิจอดเต็มแล้วครับ แต่ว่าสิบ่เอางัวลงครับ ด้านงัวลงสิอยู่ทางด้านในพุ้นครับ แต่สิไปเบิ่งกันนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่ารถบ่หลายคือเก่าครับ เพราะว่าอาจสิเป็นกับอากาศนะครับ อาจสิเกี่ยวกับอากาศ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งครับ เหนียวครับ เหนียว ย่างยาก ต้องใส่บูทครับ เหนียวครับ เบิ่งรถ เดี๋ยวไปเบิ่งบรรยากาศกันครับ
สิขายวันพุธเหรอ งัวตัวเนี่ย เขาไปพาว่า
นี่ครับ ด้านใน ปกติบริเวณนี้สิผูกงัวเต็มนะครับ มื้อนี้ก็ถือว่าบ่หลายนะครับ มื้อนี้ถือว่างัวควายบ่หลายครับ เพราะว่าบรรยากาศอาจสิบ่อำนวยนะครับ ฝนมันตกนะครับ แล้วก็สิหาพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศนะครับ มันบรรยากาศงัวควายอาจบ่หลาย อาจจะได้ถามบ้างนะครับ เอาเป็นว่ามื้อนี้มาเบิ่งเป็นบรรยากาศก็แล้วกันนะครับ เป็นบรรยากาศการซื้อขาย พ่อตาได้งัวมาบ่มื้อนี้
ได้มางัวเนื้อ
ฮะ ได้งัวเนื้อมาติ
เออ ขายแล้ว
เอาลงรถแล้วบ่ หรือขายแล้ว ขายแล้ว โอ้ย ขายง่ายนะงัวเนื้อนี่ไหม
เอ้ย งัวน้อย
งัวน้อยติ
50,000 เจ็ดแล้ว
เออ โอ้ ทางมันจื้นหลายเนาะ เบิ่งบรรยากาศการซื้อขายก่อนครับ
เอา ไม่ต้องมาหนา ขายว่าสี่ตัวแล้วก็เลย 400 เราก็ยังขายเนาะ
หัวหน้าทักแล้วล่ะ
เออ เนี่ย
หัวหน้าทักเอา 200 คนนี้เอา 300
งัวผู้ใดตัวนี้
งัวผมขาย
ขายแล้ว ขายแล้ว
หารอมึงดู
ขายไปแล้วสิ ขายเท่าไหร่
13 100 หนึ่งวะ
13 ก็ 100 หนึ่ง
เที่ยวไปตัวละ
โอ้ เนี่ย 13,000 กับ 100 หนึ่งครับ เอา
ไปมันน่ะ ซื้อเหล้าไว้ นี่บ่ เท่าไหร่กัน ตัวบ่ให้ลงใส่ฮะ
เออ ลุงรัดเอางัวมาบ่มื้อนี้ หารอบเบิ่งเลยติ
ว่าจะมาซื้อเพิ่นเนี่ย
ใส่เท่าไหร่ จักบาท
เพิ่นฮ้อง
ใส่ เอ้ย ฮ้องเท่าไหร่
มา โอ้ย อยู่ห้องหลายแท้ หัวราคา 12 3
แล้วฮ้องเท่าไหร่ ฮะ ฮ้องเท่าไหร่ก็ ฮะ เท่าไหร่ก่อน ฮะ ฮ้องเท่าไหร่ งัวผู้ใดงัว
แล้วฮ้อง 19,000
งัวผู้ใด
งัวห้อยตา
งัวผู้ใหญ่ตาติ
เออ ครับ
เอา เจ้าสิเอาติ เราจะให้เท่าไหร่
เออ ฮ้อง 19,000 ละ แล้ว
ฮ้อง 19,000
เออ
ฮ้อง 19,000
แล้วว่าเขาให้ 16,500 แล้ว เราก็ขาย
เออ เอา 16,500 ก็ตัวใหญ่อยู่เด้อล่ะ
เออ เจ้าผู้ขามมากอยู่
เออ
ผู้ขามมากอยู่
ก็จังว่าใหญ่อยู่เด้อล่ะนก
ใหญ่อยู่
เออ
บ่มีโพนมีหยัง
สัก
รูปมารูปหยัง
ส่งได้ดีอยู่เด้อน่ะ
8 โมงไปปล่อยเที่ยงบ่ายเลย
ครับ เดี๋ยวแต่หลาน เดี๋ยวแต่เว้ากับเรา
เออ อีหล่นเนี่ยจักบาท อีหล่น
หล่น 15,000
อีหล่น 15,000
ครับ หน้าสวย
เอา 10,000 อีหล่น ตาซื้อได้ คอมเมนต์ซื้อแข็งซื้อ 15,000 เออ 10,000 10,500
10,500 เอา
เอา อยากได้ห้าก็ให้
คือบ่แม่นี่ เอาแม่นี่
เลยล่ะมื้อน่ะ
แม่นี่เป็นตาเอาเลยเนาะ เนี่ย
เจ้าที่เจ้าทางคนนั้น
เออ เป็นตาเอาอยู่หรอกครับ เอา เพิ่นฮ้อง ฮ้องจักพันบ่ตา ฮ้อง 9,000 ติ 9,000 ติ ตู้รัดแล้วสิเอาให้เท่าไหร่ อันนี้เป็นฮ้องเพิ่นฮ้องไว้ 19,000 นะครับ
จะมีเงินหมื่นเดียวนี้มื้อน่ะ
มาเลี้ยงก็ได้
ครับ
ตีเนื้อก็ได้เนาะ
ครับผม
ฮ้องไว้ 35,000
ครับผม ต่อรองได้
โอ้ ก็ใหญ่เนาะ
ใหญ่ครับ
แม่ใหญ่ครับ
ยาวใหญ่
ถึงยาวถึงใหญ่ล่ะ แม่ขาวๆ นี่ครับ สิพาไปเบิ่งด้านหน้านะครับพี่น้อง งัวอยู่เทิงรถ โอ้ แต่ว่าใหญ่แท้ ใหญ่งามงัวตัวนี้เนาะ นี่ครับด้านหน้า เดี๋ยวไปเบิ่งด้านที่เพิ่นเปิดท้ายดีกว่าครับ แข้งขา ตัวนั้นเป็นลูกมันบ่ บ่แม่นติ
แข้งขาดี งัวบ่มีตำหนิครับ
บ่มีตำหนิเนาะ เบอร์เรื่องดีครับ โอ้ ใหญ่ แต่ว่าใหญ่นะครับ งัวแม่นี่ใหญ่ครับ หางก็เป็นพวงดี 35,000 ราคาฮ้องเนาะ ครับ ต่อรองได้ครับ แม่ใหญ่ๆ เลยครับ แม่ขาวๆ ผู้ใดมักเป็นงัวเลี้ยงก็ได้ครับ อ้วนท้วนสมบูรณ์ดี ตีเป็นท้องว่างเนาะครับเนาะ ตีเป็นท้องว่าง ขอเบอร์ติดต่อนะครับ ห้อยต่อ
ครับ 096 ครับ
096
795 ครับ
795
6535 ครับ
6535 ครับ ห้อยต่อเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับ ครับ ขอบคุณครับ แม่ใหญ่ด้วยครับ อ่ะ ไปเบิ่งบรรยากาศครับ โอ้ จืนๆ แฉะๆ กะงัวหน่อยนะครับ มื้อนี้งัวหน่อย เข้ามาบ่ได้ รถติด <laughs> รถติดหลายมันจืนมาตกคอนสีแก้งเนาะ ทางจืนครับ เอางามๆนี่ของผู้ใดสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ของเจ้าบ่
ยังว่าสิมาซื้อเขา
โอ้สิซื้อติ เพิ่นห้องเท่าไหร่
ขายเมื่อวันอาทิตย์ขายเมื่อวันอาทิตย์นั่นน่ะแล้วจับตัวนั้นอีกมันได้กำไรอีก1,000เนาะ
แน่ ของผู้ใดแม่น่ะ
ผู้อินตาซั่น
เตี้ย นี่ตา แม่นั่นมีลูกเหรอวะ คือท้องใหญ่แท้
โอ้มันทาแป้งหน้าขาวจนพัน
อ้วนอ้วนแท้วะ จังวะ
นั่น อืม พออยู่บ่นั่นน่ะ
แล้วห้องเท่าไหร่ตัวไหน
ห้อง35ครับ
เนี่ย ห้อง
ขายบ่ขายงัวน่ะ
35ติ35มันคืออ้วนเนี่ย มันทับติดบ่น่ะ นะ
ซึ่งว่ากับหลาน
งัวมันท่านได้ทับท่านยังบ่เนี่ยนะคือ
เราว่าทับ2 เดือนแล้วว่าถึงนี้
เนี่ย
เอาของรับเงินก็ได้วะ
ทับติดทับ2 เดือนแล้วติ ห้อง35แม่นั่นเด้แม่นั่นก็ของเราบ่ แม่นั่นอ้วน เดี๋ยวจะหาเจ้าของก่อนครับ แต่ว่างามอยู่ครับเป็นงัวเลี้ยงกะ ราคา35,000อันนี้สอบถามเพิ่นมาคร่าวๆนะครับ บ่ทันเจอเจ้าของเพิ่น เราห้องไว้เลยติ35
ว่าห้อง35
เจ้ามักบ่ อีต่อดิ
มีท่ออยู่
มาขายมาขายมาขาย
โว้ลุงตาดีกว่านะ
ผมเนี่ยจะไปซื้อเท่าไหร่ก็มีขายให้
ผู้ใดคือเก่าเนาะ
มันตามสามได้ถึงหัวน่ะ ตามสามมาหลายอยู่มันนั่นน่ะเดี๋ยวว่าทั่วที่ไหล
แม่นั่นเด้
ไปบ้านน้องแต้ไป
<laughs> แม่นั่นเด้เท่าไหร่แม่นั่น
49,000
ท้องยังไม่รู้วะ
ท้อง 8 เดือน
ท้อง8 เดือน เอออันนั้นทรงคือท้องอยู่
ครับตัวไหนไว้ นะ
อันนี้ท้อง8 เดือน แม่นี่เห็นทับบ่
ครับแล้วนี่ได้2 เดือน
ทับแล้ว ผ่านแล้วอันบ่
ผ่านแล้วผ่านรอบแล้ว70
ทับผมตัวตีเลย
อีก7 มื้อได้2 เดือน
อ๋อ โอ้ คุณดี
โอ้งอหูตายนะ
ฮะ
งอหู ใช้ไปไว้นี่ก็จะพอแล้วนะ หาดำ หาดำ
โอ้โหครับห้องไว้35,000ราคาห้อง
หาคนมาเปิดให้นี่วะ
ต่อได้จักค่าวาบ่
ก็ได้เท่าไหร่มันมา
ต่อได้ทำเนี่ย
<laughs>
สองกว่ามือได้สองกว่ามือเลย
คิดเอาว่าได้เท่าไหร่
เอาครับ
ต่อได้เท่าไหร่คิดเอา
ห้องไว้ 35,000 นะครับ เป็น โอ้ งามครับพี่น้อง แข้งขาดีนะครับ หูหูคุ้นๆ ครับ โชว์หน้าเลยลูก โชว์หน้าเลย อ้วนท้วนสมบูรณ์ครับ ทับที่ครบ 2 เดือนแล้วแม่นบ่ ทับที่ครบ 2 เดือนแล้วนะครับ เดี๋ยวพาเบิ่งด้านท้ายจักหน้อยหนึ่งครับเนาะ ท้ายใหญ่มนดีครับ สูงอยู่ประมาณจัก 140 บวก 40 กว่าแล้วครับ งัวงามงัวเลี้ยงครับ มัก
นี่ดอกหัวน่ะ
เอาใส่เบอร์ติดต่อนะ
098
098
667
667
3534
3534 ครับ
นี่เราซื้อไว้กินน่ะ
โทรมาติดต่อครับ ราคาฮ้อง 35,000 บาทนะครับ งัวงามๆ เป็นตาเลี้ยงครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศเด้อพี่น้อง โอ้ย จื้นคักครับ มื้อนี้รถแล้วบ่แน่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ <laughs> โอ้ย จื้นหลาย <laughs> รถเข้าบ่ได้เลยมื้อนี้เนาะ <laughs> โอ้ย ติดเบิด
การว่าบ่ดี
รถเข้ารถออกก็ฟรีนะครับ ติดนะครับ นะครับ มื้อนี้ทางจื้นนะพี่น้อง ไปไหวบ่ เอา นะครับ ทางยากนะพี่น้องมื้อนี้ จื้นครับ รถก็บ่หลาย รถก็บ่หลายครับ สายไปสายมาแล้วครับ เอา ทางยากเด้อพี่น้อง เอา อยู่ใส่กัน น้องมันใส่เด้อ
ถอยไปเลยนะ โค้ง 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 ถอยไปเลยพ่อ ถอยไปเลยพ่อ มึงอย่าไปแต่สังกะสี ถอยไปเลย
มื้อนี้บรรยากาศการซื้อขายก็สิบ่คึกคักนะครับ เนื่องจากว่าอากาศมันจื้น มันอากาศฝนนะครับ พ่อค้าก็บ่ได้มาหลาย งัวก็บ่หลายดอกครับมื้อนี้ คนมาหาซื้อก็สิคิดว่า บรรยากาศมันบ่ดีก็บ่ออกบ้านก็มีเนาะครับ นี่ครับ ธรรมดา บริเวณนี้บริเวณจุดผมยืนอยู่นี่ครับที่เป็นงัวผูกเต็มเลยครับ มื้อนี้ก็ถือว่าโล่งเนาะครับเนาะ โล่งครับ ก็สิมี บ่หลายนะครับแต่มีให้เลือกมีงัวงามให้เลือกอยู่ครับ ผมก็บ่ได้หา สอบถามหลายเด้อครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งแค่บรรยากาศซื่อๆเนาะครับ เอาบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้อง ครับ แม่ลูกลูกตัวแม่ครับ 14,500นี่นั่นลูกด้วยครับ อันนี้แม่นี่ นะครับ แม่นี่14,500เพิ่นว่าไว้ นี่เป็นบรรยากาศการซื้อขายนะครับ รถก็ ออกแล้วล่ะครับรถงัวบางคนก็ออกไปแล้วนะครับเพราะว่า มื้อนี้ บรรยากาศ บ่เอื้ออำนวยนะครับเนื่องจากครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วก็ ฝนตกหลายแล้วก็คนก็บ่มาเดินนะครับมีแต่ พ่อค้านำกันนะครับ เนื่องจากว่า บรรยากาศมันไม่อำนวยนะครับมันจื้น พาพี่น้องไปเบิ่ง ครับ แต่งัวกับมอมแมมเนาะ
ผมได้เงิน1500ผมอยู่ขาย
เอา หน้าขาวหน้าแดงนี่จักบาทครับเนี่ย
ครับอันนี้ แดนเงินแดนทองครับผม
แดงเงินแดงทอง
ครับแดนเงินแดนทองให้โชคให้หมานเนี่ย
งามเลยเป็นรูปใบ
แดนเงินแดนทอง
เป็นรูปใบโพธิ์พร้อมด้วยนี่เนาะ นี่ครับ
ราคาถึงพร้อม แดนเงินแดนทอง
แดนเงินแดนทองเป็นรูปใบโพธิ์ขาวด้วยเนาะ นั่นมันเป็นครับ งามเลยก็เบิ่งให้งามเบิ่งให้มีศีลก็งามครับ เนี่ย ตัวแม่ สีแดงเข้มงามจักบาทครับ อยากได้จักบาท
ราคา12,000ครับผม
12,000 บาทโอ้ยเป็นตาเอา นะครับ แล้วครับยืนเบิ่งดีๆ เอายืนงามอีละ นี่ครับ
ลูก FK31 วะ
ฮะ
FK31
KF31 ติ ลูกสีเข้มครับ
ของดีราคาถูก สุดยอดอลันตา
งามเลยครับ เนี่ย แดนหน้า
ครับแดนน่ะ
รูปใบโพ
นี่แหละขวดเงินขวดทอง
ครับแม่น 12,000
12,000
12,000ครับ
ครับผม
เนี่ย
ต่อรองได้
ต่อรองได้อีกโอ้ยเนาะ
แถมซื้อเราเบียร์ให้กินอีก
หัวไหม <laughs> คันตกลงกันได้เนาะ
ครับผมแถมซื้อเบียร์กินอีก
เอา ครับ มาต่อรองกันครับเนี่ย
ครับผม
มันเป็นตัวน้อยได้เนี่ยครับ ใหญ่งามอยู่แหละ นะครับ
ลูก FK31
ลูก KF31 ครับ หนาแดนนะครับ นี่ครับคุณพี่น้องอย่าได้เอาไปเลี้ยงมา ต่อรองครับ แดนงามด้วยครับนี่ครับแดนงามด้วย
โอ้แดนเงินแดนทองด้วย
ครับเป็นรูปใบโพธิ์ด้วยครับ
ครับผม
หันหน้ามาลูกหันหน้ามา หันหน้ามาลูก
ว่าละล้านตา
โชว์รถ นั่นนะครับ
เนื้อหนาขึ้นลูก
นั่นน่ะเป็นรูปใบโพธิ์ด้วยครับ นี่ครับ อยากได้มาเอาไปครับพี่น้อง
ครับ
12,000นี่ยังต่อได้อีก
ต่อได้อยู่ซื้อเบียร์กินพร้อม
มาเหลือตัวเดียววัน
12,000ซื้อเบียร์กินพร้อม
มีเบอร์ติดต่อป่ะครับ
โอ้ผมจำไม่ได้ไม่เสีย
<laughs> มีคนอยากได้
จำไม่ได้อยากได้อยู่
ครับครับ
จำไม่ได้ก็นั่นมันจะ
พอดี ในห้อยเราอ่อนจำเบอร์บ่ได้แล้วครับ
ครับผมจำเบอร์ไม่ได้
ครับครับ
บ้านสายันบ้านน้อยหนุนแดงผู้เขียว
บ้านน้อยนุ่นแดงผู้เขียว ครับผม12,000 บาทนะครับ ครับพี่น้องครับผมนายคนเกษตรนะครับอยู่ที่ตลาดนัดโคกระบือ บ้านจำเมืองตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับมื้อนี้วันที่4 สิงหาคม 2567 นะครับ ตลาดนัดเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ ครับ ถึงสิเป็นบรรยากาศที่อึมครึมแล้วก็ อิหยังล่ะ คนบ่หลายแล้วครับพี่น้องมื้อนี้ นะครับคนบ่หลายเนื่องจากว่าบรรยากาศมัน บ่อำนวยเนาะครับเนาะฝนฟ้าตกแต่เมื่อคืนนี้ ทางเข้าทางออกก็จื้น รถเข้าออกบ่ได้ครับก็เลยว่าง แต่ว่าก็ยังมีการซื้อขายกันนะครับพี่น้องซื้อขายกันหลายอยู่ก็ในห้อยกันซื้อกันเองนะครับเพราะว่า คนที่มาหาซื้องัวไปเลี้ยงมื้อนี้รู้สึกว่าสิ บ่เห็นมาเดินนะครับ บ่ค่อยเห็นมาเดินเลยนะครับ ก็มีบ้างแต่ว่า บ่ได้ซื้อขายกันเพราะว่าบ่มีตัวเลือกให้หลายนะครับ เป็นบรรยากาศการซื้อขายกันนะครับ ถ้าผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ ช่องน้ายาคนเกษตรนะครับพี่น้อง กดติดตามให้เป็นกำลังใจในการ ถ่ายทำคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้เห็นกันนะครับ ครับบรรยากาศการซื้อขายกันนะครับ มื้อนี้ รถก็ติดอยู่นะครับด้านหน้าผมนั่นก็คือติดนะครับ คันนั้นติดนะครับ คือเข้ามาบ่ได้นั่นคือติดอยู่ครับ ให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศกันนะครับ ถึงสิฟ้าฝน แต่ว่าตลาดนี่ก็ยังเปิดกันเป็นปกติครับ เพียงแต่ว่าบางมื้อก็มีหน่อยมีหลายหยังก็ธรรมดานะครับ ตามบรรยากาศ เป็นตลาดนัดที่มีงัวมีควายมาให้เลือกหลากหลายครับ ตลาดนัดบ้านเจ้าหมื่นตำบลบ้านเดืออำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมิครับ อยู่ในอำเภอเกษตรสมบูรณ์เท่านี้แหละครับ เป็นตลาดนัดที่ขนาดกลางๆนะครับเนาะบ่ได้ใหญ่หลาย แต่ว่าคนหลายครับเป็นบางอาทิตย์นี่ถ้าอากาศดีๆนี่คนหลายเลยครับ นี่ครับรถกระติดนี่สิล่ะครับสำหรับคลิปมื้อนี้ก็ขอขอบคุณผู้ที่เข้ามารับชม แล้วก็ติดตามช่องน้ายาคนเกษตร ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสำหรับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ